เช้าชวนชมวันนี้นะคะนกพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่ตลาดบ้านใหม่ค่ะ ซึ่งตลาดแห่งนี้นะคะ เป็นตลาดเก่าแก่ค่ะ นกยืนอยู่ตรงนี้ ห้า นาทีแล้วนะคะ แต่มีคนเดินเข้าออกตลาดแห่งนี้เนี่ยจำนวนมากเลย เดี๋ยวเราตามเข้าไปหาคำตอบพร้อม ๆ กัน เห็นเขาบอกว่าอาหารที่นี่เนี่ยรสเด็ดมากเลยค่ะงั้นตามนกเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ก้าวแรกที่นกเข้าไปในตลาดเหมือนย้อนยุคกลับไปกว่า หนึ่งร้อย ปีในสมัยรัชกาลที่ ห้า ร้านค้าเป็นบ้านไม้ของชาวไทยเชื้อสายจีน ปลูกเรียงติดกันริมแม่น้ำบางปะกง อดีตเคยเสื่อมความนิยมมากว่า ห้าสิบ ปี แต่ฟื้นกลับมาได้อีกครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยยังคงเอกลักษณ์ความเป็นตลาดเก่าไว้ค่ะ จุดเด่นตลาดเราคืออะไรคะ
ก็อาจจะเป็นสถานที่ตลาดเก่าแก่ อาหารขนมโบราณ ก็ต้องอร่อยแล้วก็ถูกด้วย
นกเดินมาตั้งแต่ต้นจนถึงท้ายตลาด ทั้งสองข้างทางเต็มไปด้วยอาหาร เครื่องดื่ม และขนมโบราณนานาชนิด พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่จะเป็นคนเก่าคนแก่ หรือลูกหลานที่ได้รับมรดกตกทอดจากพ่อแม่ที่เคยค้าขายในตลาดแห่งนี้ โดยยังคงอนุรักษ์วิธีการและรสชาติดั้งเดิมไว้ค่ะ นี่คือร้านอะไรคะเนี่ย
ร้านสามแม่ครัวค่ะ ที่ใช้เตาฟืน
จุดเด่น ว่าใช้เตาฟืนทำนี่จะอร่อยกว่ากว่าเตาแก๊สปกติใช่ไหมคะ คุณผู้ชมค่ะนี่ไม่ใช่ขนมจากนะคะ ดูนะคะ ตอนแรกหนูเดินมานึกว่าขนมจากค่ะ แต่นี่คือห่อหมกปลากรายย่างใช่ไหมคะ โดยใช้ใบจากค่ะ พี่เขาให้นกชิมด้วยค่ะ หนูชิมมาจนอิ่มแล้วค่ะจริงๆแล้วตลาดแห่งนี้เนี่ยมีอีกหลายกิจกรรมเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีกิจกรรมปล่อยปลา
ที่นี่ก็
เรียกว่าปล่อยปลาสไลเดอร์
ปล่อยปลาสไลเดอร์เหรอคะ แล้วเจ้าของร้านปลาอยู่ไหนคะเนี่ย
เดี๋ยวนะคะ เจ้าของเหรอคะหนูหนูหนูว่าหุ่นหรือเปล่าคะ ลองดูดิคะใช่หุ่นหรือเปล่า
โอ้ยหลด
ขอปล่อยปลาได้ครับอะไรเงี้ยแต่ก็มันมีหลายอย่างครับ
เหมือนกดปุ่มสตาร์ทแล้วก็พูดเลยค่ะอ๋อคุณลุงเป็นเจ้าของร้านปลาเหรอคะ โอ้ สวัสดีค่ะ
มีปลาหลายอย่าง
นกเลือกที่จะมอบอิสรภาพให้กับปลาไหลเงินปลาไหลทอง สาม ตัว ปล่อยให้แต่ละตัวสไลเดอร์ตามรางพลาสติก ลงสู่แม่น้ำบางปะกงนะคะ เป็นการปล่อยปลาครั้งแรกของนกที่ทั้งสะดวกสบายและไม่เปียกน้ำเลยค่ะ นกรู้แล้วล่ะค่ะว่าทำไมเสน่ห์ของตลาดแห่งนี้ถึงดึงดูดใจคนนับร้อยให้เดินทางมาท่องเที่ยวกันนะคะ ด้วยบรรยากาศที่ยังคงอนุรักษ์ความเก่าแก่ แล้วก็รสชาติอาหารที่อร่อยอย่างนี้เลยล่ะค่ะยังไงคุณผู้ชมที่สนใจจะเดินทางมาเที่ยวที่ตลาดบ้านใหม่หรือว่าตลาดร้อยปีจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้นะคะ ก็สามารถเดินทางมาได้ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยค่ะ ตลาดนี้เปิดต้อนรับทุกคนตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นค่ะเช้าชวนชมวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันนกได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ